สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมเอา Leopard 1มาให้ได้ดูกันนะครับ ซึ่ง ชื่อในเกมนะครับ ชื่อว่าเฟรมวิสาดนะครับ อยู่ใน map ซีดฟีดไลน์มาถึงเปิดนัดแรกก็ยิง STB1 ไป 1 นัดเลย 390นะฮะเกิดทั้งฝั่งเหนือ อยู่ในห้อง tier 9 tier 10 มีจอนกันข้างละ 1 คัน ตรงนี้ครับ ล็อกเป้า WZ132A แล้วก็ยิงเข้าไป 354 คมๆเลย โอ้ยไฟติดครับ ไฟติดเลยฮะเฟรมวิสานี้มากับเพื่อนในทีมนะ platoon กันมา 3 คันเลยนะครับ มี 277 แล้วก็ฟอร์ส155 มาด้วยนะครับ แต่ว่า เฟรมวิสาออกมาเล่นลายด้านนอกครับลาย 2 ลาย 1 ลาย 2 นะครับ ตรงนี้ STB1 ครับซุกอยู่ตรงหลังป้อมนะฮะซึ่งมีช่องอยู่นิดนึงยิงเข้าไปโดนนะ เมื่อกี้เหมือนเลือดจะลดนะ น่าจะโดนนะ เดี๋ยวต้องไปดูผลอีกทีหนึ่งนะฮะ คมมากเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับ Leopard 1หรือว่า Leopard 1นั่นเองนะฮะ ตรงนี้เห็น Object 430U ครับ ซัดเข้าไป 400 กว่านะฮะ 447 นะฮะ เฟรมวิสาดเอาลูกทองมานะ 30 นัด แล้วก็ ลูก HE ซัด 430U เข้าไปอีกฮะ 389 ลูก HE อีก 30 นัด คือลูกปกติไม่เอามาเลยนะ APCR ลูกปกติไม่เอามาเลย เอาลูกทองมา 30 นัด แล้วก็ลูก HE ล้วนๆ อีก 30 นัด ซึ่งเยอะมากๆนะสำหรับการเอาลูก HE มาเล่นนะ ตรงนี้ครับเล็งตั้งปืนรอ STB1 นะครับ เป้ามันค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวนะฮะด้านหน้ามี RU 251 ไปสปอตให้อยู่นะครับ ขยับออกมาครับเพื่อที่จะยิง STB1 นะครับ แล้วก็มีเห็นอยู่นิดนึงนะแต่ว่าลูกมันย้อยลงเป็นนิดเดียวนะมีต้นไม้บังพลางให้ด้วยนะ ยิงตรงนี้ก็ไฟไม่ติดด้วยนะบลายครับ พยายามจะเก็บ STB1 ให้ได้นะ ยังอยู่ครับแล้วก็เปิดมาในเพื่อนยิงเข้าไปอีก300กว่า อีกนัดเดียวนี้เรียบร้อยแน่นะสำหรับ STB1 นะ เฟรมวิสัทพยายามจะขยับเข้าไปครับ นัดสุดท้ายอีกนัดหนึ่งนี่ เก็บ SCB1 ได้แน่นอนนะ แล้วก็ คมๆไปครับ เรียบร้อยครับไฟไม่ติดด้วยนะไฟไม่ติดด้วยโอ้ พลังดีมากล็อกเป้ายิง TVP ครับ454นะฮะ แล้วก็อีกนัดนึงครับ พยายามเล็งหัวแท็กแหมแต่มันไม่ได้นะฮะ ได้มาอีก361นะฮะ คมมากๆนะคันนี้คมดีจริงๆนะยิ่งระยะไกลนี่เป็นตัวสไนที่ดีเลยทีเดียวนะแล้วตรงนี้ก็ทะลุไปแล้วครับ RU 251วิ่งเข้าไปเปิดให้ เมื่อกี้โดนยิงมาด้วยนะโดนอีกแล้วนะ อีกนัดเดียวนี้เรียบร้อยแน่สำหรับ RU 251นะแล้วก็เรียบร้อยครับ โดน M451 เก็บไปนะ คันนั้นก็ยิงมาจากระยะไกลก็แม่นอยู่นะเนี่ยคันนี้นะครับแล้วก็แหม เด้งนะครับเด้งโดนป้อมนะครับเด้ง อีกทีนึงครับโหลดใหม่แล้วก็ เรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับเก็บไปเป็น2คิวครับ ถ้าเล็งดีๆด้วยคันนี้นี่คมจัดเลยนะ ขนาบข้างมาเรียบร้อยลาย1และ2แตกนะครับ ล็อกเป้ายิงซุปคอนครับนัดนี้410นะครับ แล้วก็อีกนัดหนึ่งครับซุปคอนที่เดิมครับ355มีเพื่อนเข้าไปเปิดให้ด้วยอย่างนี้ก็ยิงแบบ สบายๆครับเน้นไปที่ซุปคอนก่อนเลยครับ436ครับ เพราะว่าซุปคอนนี้เป็นตัวทำ damage นะแล้วก็คมด้วยนะเอาซุปคอนก่อนครับ315ไปครับ อีกสัก2นัดนี้เรียบร้อยแน่สำหรับซุปคอนนะ เน้นไปที่ซุปคอนเหมือนเดิมครับโดนแน่นอนนะแล้วก็น่าจะได้ damage ด้วยนะครับ blind เข้าไปเต็มๆ ตอนนี้ไม่เห็นแล้วซุปคอนก็ซัดคอนเวย์เข้าไป394ครับแม่ ไกลๆนี่อย่างคมเลยนะ เรียบร้อยครับคอนเวย์ครับ399กับอีก1 kill เป็น3 kill แล้วนะครับแล้วก็ T10 ครับ ยืนยิงแบบนิ่มๆแต่ว่านัดนี้นี่มันขุดดินไปหน่อยนะมันก็มีอารมณ์แบบขุดดินอยู่บ้างนะสำหรับ Leopard คันนี้นะ ซัดได้หัวแท็กมาครับ ยังอยู่ที่เดิมอยู่หรือเปล่าบลายเข้าไปอีกนัดหนึ่งครับ เฟรนวิซาร์ดเริ่มย้ายครับขึ้นที่สูงครับ แม่พอลาย1ลาย2แตกนี่แบบชิลเลยนะ ชิลเลยครับ snipe กันแบบชิลๆครับแม่นๆคมๆไป หันมาดูที่ลูกกระสุนอีกทีนึงเหลืออยู่7นัดเท่านั้นนะสำหรับลูกทองลูก APCR ลูกทองนะ เห็นหัว T95 อยู่โอ้โหนิดเดียวจริงนะนิดเดียวจริงอ่ะถอยออกมาเห็น มากขึ้นแต่ว่ายังคมไม่พอนัดนี้นะครับ ข้ามตัวรถ T95 ไป นิ่งๆแล้วครับตอนนี้แต่ว่าไม่เอาครับเปลี่ยนเป้าครับมาเล่นชาวฟูตัวครับล็อกเป้ายิงชาวฟูตัวไป365ครับ ชาวฟูตัวพยายามจะวิ่งเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้บลายไปอีกนัดหนึ่งครับแหมไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าบลายไปในเกมนี้ก็หลายนัดอยู่เหมือนกันนะครับ T95 ครับอีกสักนัดหนึ่งนี่เรียบร้อยแน่นะครับเรียบร้อยแน่ หาเหลี่ยมดีๆหน่อยครับ อ่ะเห็นด้านข้างครับเรียบร้อยครับคมๆเลยนัดนี้เก็บไปเป็น4คิวครับ แล้วก็ค่อยๆขยับเข้าไปครับ สกอร์ยังไม่ได้ห่างกันมากนะ7-6นะ7-6อยู่นะครับ แต่ว่าทางเฟรมวิสานี่ก็ไม่ได้รีบร้อนนะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับมีเพื่อน277เข้าไปพยายามจะเข้าไปมองให้อยู่นะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นใครนะ ซุ่มกันเงียบเลยนะแหม อ่ะมีคนเห็นชาฟูตัวตรงนี้ครับ แล้วก็ซุปพรครับยังอยู่ครับล็อกเป้ายิงไปครับไม่มีปัญหาครับลูก APCR ตอนนี้เหลืออยู่แค่2นัดสุดท้ายครับ T10 ครับ1นัดเข้าไปครับ425ครับ แล้วนัดสุดท้ายของ APCR ลูกทองนัดนี้ให้กับ 50B ครับ410ครับที่เหลือนี่เริ่มจะเล่นลูก HE แล้วครับมาดูลูก HE กันดีกว่าแม่คันแรกที่ได้ไปก็นี่เลยฮะ4005ครับ459ไปครับ หนักๆไปครับ แล้วก็ 50B เอาไป66โอ้โห66ครับกับ 50B เอาใหม่ครับ64ครับน้อยกว่าเดิมอีกนะฮะ เอามาซะเยอะแยะเลยนะ 50B อ้าวเอาแล้วฮะเจอที่ดีแล้วครับ เจาะเข้าไป525ครับเอาไปติดครับโดนชาวฟูตัวนัดนี้ได้มาอีก168นะ เมื่อกี้ damage ไปรวมกับเพื่อนนะครับ เห็นหัวอยู่ครับ เจาะเข้าไป72 72ครับโอ้โหต้องอย่างนี้ต้องขยันยิงหน่อยแล้วฮะเพราะว่าเอามาเยอะจัดเลยนะสำหรับ ลูก HE นะ ลูก HE ยังไม่แผลงฤทธิ์เท่าไหร่นะฮะ อ่ะอีกสักนัดหนึ่งเห็นตัวรถแล้วเรียบร้อยครับเก็บไปครับเก็บ 50B ไปเป็น6 คิวแล้วตรงนี้ไม้ล้มครับใกล้ๆเลยฮะ ใกล้ๆเลยแล้วก็เจอครับ WT ครับแลกกันไปเลยฮะโดนเข้ามา590นะยิงเข้าไป560แล้วดันเลยครับ แล้วก็เล็งไปที่ ป้อมบนนะฮะ เรียบร้อยครับ ดันไปดันมาก็ได้ damage เพิ่มมาอีกนิดหน่อยแล้วเห็นจอนครับซัดเข้าไป 481 ครับ ตอนนี้เลือดตัวเองเหลือแค่ 251 เท่านั้นนะฮะโหลดมาอีกนิดนึงครับ แล้วก็คันสุดท้ายเรียบร้อยครับ แม่7 kill ไปครับ เดี๋ยวไปดู damage รวมนะฮะ ว่ายิงไปทั้งหมดเท่าไหร่ เรียบร้อยกันไปกับเฟรมวิสาดนะฮะ ชื่อในเกมก็ตามนี้เลยนะครับ M แตกไปครับได้ Ace Tanker นะครับ ได้ Confederate นะ หรือว่าสัมพันธมิตรนะครับHigh Caliber ครับ ปืนลำกล้องใหญ่แล้วก็ Top Gun นะฮะเพราะว่ายิงไป 7 คันนะ มากกว่า 6 kill นี่ก็ได้ Top Gun แล้วนะครับ ได้เงินมา 150,000นะฮะกว่าๆแล้วก็ค่าประสบการณ์ 2,172 แล้วก็พันธบัตรอีก 7 ใบนะครับ ยิงไปเยอะมากนะรายชื่อตรงนี้เยอะมากๆ เท่าที่เห็นในเกมนี้ยิงไป 9,000 กว่า แต่ว่าจริงๆแล้วก็ยิงไปทั้งหมด 10,000 กับ 83 เลยนะฮะ7 kill ครับ ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,259 นะครับ ยิงไป 42 นัดเข้าเป้า 35 เจาะเกราะ 26 นะครับ damage รวม 10,000 มีชี้เป้าอีก 439 นะครับ เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อม 20,000 ค่ากระสุน 100,000นะครับแสนกับ 5,000 กว่าๆยุทธปัจจัยไม่เสียนะครับ ก็ยังเหลือเงินมาใช้อยู่ 30,000 กว่าๆนะครับ 31,000 นะ ก็ใช้ได้เลยทีเดียว โชว์ความคมนะของ Leopard 1คันนี้ได้ดีมากๆนะ เป็นตัว snipe ที่ดีมากๆ มองก็ดีนะ คมด้วยนะ ลูกกระสุนก็เจาะดีแต่ว่าในเกมนี้นี่เขาเอาลูก HE มาค่อนข้างเยอะนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาคิด อะไรอยู่หรือว่ามันเผลอกดมาหรือว่าไงก็ไม่รู้นะ ก็เอามาเยอะไปหน่อย ไม่งั้นน่าจะได้เยอะกว่านี้เยอะนะ อาจจะขึ้นถึง 12,000 ก็เป็นได้นะเพราะนัดหนึ่งนี้มันก็ หนักหน่วงพอดูนะ400 กว่าๆแล้วเขายิงลูก HE ไปก็หลายนัดอยู่นะ หลายนัดอยู่เท่าที่เห็นนะ ยิงไป60 60 กว่า 70 อะไรก็มีหลายนัดอยู่ ถ้าเปลี่ยนเป็น APCR นี่ก็น่าจะได้ damage เยอะมากๆนะสำหรับเกมนี้ ก็ขอบคุณเฟรมวิสาด้วยสำหรับเกมมันๆแบบนี้โชว์ความคมให้ได้เห็นกันนะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ